สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับ Back Channel สิบเจ็ด นะฮะวันนี้ก็มาอยู่ในบูธ Honda นะครับผมนะฮะก็งานIsan Mini Motor Show สองพันสิบเจ็ด นะครับ จัดที่เซ็นทรัลอุดรธานีนะ วันนี้ก็มีรถมา โชว์มากมายเลยนะครับ วันนี้อยากจะไล่ตั้งแต่คันแรกก่อนเลยละกันนะฮะเนี่ยฮะก็จะมี Africa Twin นะครับผม ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว ซี บี หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ
เอาวันนี้วันเสาร์นะ
นะฮะแล้วก็ที่เด็ดของเราจะเป็นตัว X Adventure นะครับผมคือตัวนี้นะฮะเนี่ยครับผมโอเคเดี๋ยวเรามา สวัสดีครับพี่เก่งสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ขออยากให้พี่เก่งแนะนำคันนี้หน่อยเพราะว่าตัวนี้น่าจะเป็นทีเด็ด
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
นะครับก็คือตัว X Adventure นะครับผมตัวนี้อ่าเอาราคาก่อนดีกว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับผม
ครับ อันดับอื่นก็เดี๋ยวจะแนะนำตั้งแต่ชื่อรุ่นเลยนะครับ
ครับผม
X-ADV นะครับ
X-ADV นะครับผม
ครับเจ็ดร้อยห้าสิบซีซี สองสูบนะครับ
เจ็ดร้อยห้าสิบซีซีสองสูบนะครับ
ใช่ครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ครับ
สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับพอดีเสียงอาจจะดังนิดนึงเดี๋ยวผมย้ำให้นะครับโอเคฮะตัวนี้มีจุดเด่นอะไรบ้างครับพี่เก่ง
ได้ครับผม จุดเด่นของมันนะครับ ก็คือมันจะเป็นสกูตเตอร์ adventure เจ้าแรกที่ทำขึ้นมานะครับ Honda ทำขึ้นมาเป็นเจ้าแรกครับ
อ๋อเป็น โอเคเป็นสกูตเตอร์ adventure เจ้าแรกนะครับผมย้ำนะฮะ
adventure ครับ ใช่ครับ ครับ คนที่ชอบสามารถขับขี่ในเมืองก็ได้
นะฮะ
แล้วก็สามารถออฟโรดได้นิดหน่อยครับผม
อ่าก็คือขับขี่ในเมืองแล้วก็ออฟโรดได้ด้วยนะครับโอเค
ใช่ครับ จะสังเกตจากช่วงโช้คนะครับ
โช้คมันจะค่อนข้างที่จะ
จะคล้ายๆกับ Africa Twin นะครับ
อ๋อโช้คมันจะคล้ายๆ Africa Twin นะฮะเนี่ยฮะ
ระยะยุบมันจะเยอะมาก สามารถทำให้เราขับขี่ในทางที่เป็นออฟโรดได้นิดหน่อย
อ๋อนะฮะก็ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่ขับขี่ในเมืองก็ได้ออฟโรดก็ดี
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ
จุดเด่นของมันอีกจุดหนึ่งก็คือล้อซี่ลวดนะครับ จะสังเกตล้อซี่ลวด
นี่ฮะล้อซี่ลวดนะครับผม
แต่ว่า เป็น tubeless ไม่มียางในครับ
อ๋อไม่มียางในนะครับรุ่นนี้
ใช่ครับ
โอเคตัวนี้เจ็ดร้อยห้าสิบซีซีใช่ไหมครับพี่เก่ง
ใช่ครับ
เจ็ดร้อยห้าสิบซีซีนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตัวหน้าปัดมันดีกว่านะฮะ
รูปลักษณ์นะครับ อ่าพอเรามาดูหน้าปัด พอดีรถคันนี้เราไม่ได้เสียบแบตนะครับเราก็เลยจะไม่เห็นมอนิเตอร์ของมันนะครับ
ครับ ครับไม่เป็นไรครับวันนี้
ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแสดงผลสถานะเกียร์ว่าง เอ บี เอส แล้วก็ keyless นะครับ
อ๋อครับ
ส่วนตัวนี้จะแสดงผลทั่วไปก็คือวัดความเร็วนะครับ
ครับ
วัดรอบเครื่อง
ครับผม
นะครับ อุณหภูมิ
อุณหภูมิเครื่องอ๋อครับ
ภายนอก ใช่ครับเป็นอุณหภูมิภายนอกครับแล้วก็ค่าเฉลี่ยของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง
อ๋อภายนอก ครับ
trip A trip B Total Trip นะครับ ก็จะเป็นบอกฟังก์ชันใช้งานทั่วไปนะครับปุ่มก็จะมีปุ่ม
อืม ครับ
อ่า set กับ select นะครับ select กับ set อย่างเงี้ยครับ
ครับอ๋อแต่พอดีมันไม่มีกุญแจก็เลยไม่สามารถนะ
ใช่ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะ
วันหลังเดี๋ยวน่าจะรีวิวแบบละเอียดกว่านี้วันนี้พามาพรีวิวดีกว่านะ
รีวิวให้ดู ใช่ครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นปุ่ม
แล้ว ครับผม
กดนะครับ จะใช้วิธีการกดเมื่อกุญแจอยู่ใกล้ๆระยะ
อ๋อ
สอง เมตรนะครับ เราจะใช้วิธีการกดเอาแล้วก็บิด
อ๋อโดยไม่ต้องเสียบกุญแจ
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็นี่คือ keyless ครับ
ฮะ
ข้อดีของมัน
อ๋อนี่คือนวัตกรรมใหม่
ก็สามารถเปิดแล้วก็สตาร์ทได้เลยครับ
อ๋อโดยที่เราไม่ต้องเสียบกุญแจ
ใช่ครับระบบ
อ๋อแต่ว่าถ้ากุญแจไม่ได้อยู่ใกล้ๆก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ครับมันจะขึ้นรูปกุญแจขึ้นตรงนี้ครับ
อ๋อ อ๋อโอเคเอออันนี้ก็เจ๋งแล้วไอชิลนี้มันปรับได้ใช่ไหมเท่าที่ดูรีวิวมา
ครับ อ่า ชิวจะมี
ปรับยังไงฮะ
ปรับได้ห้าระดับนะครับ วิธีการคือกดล็อกครับ หลังจากนั้นก็ดันแล้วก็ปรับเลือก
อ๋อ อ๋อนี่ฮะนี่ฮะเดี๋ยวขอดูด้านหน้าแล้วกัน
ว่าเราจะระดับไหนครับ สังเกต ชัดๆนะครับ
เนี่ย เนี่ยครับปรับได้นะครับเผื่อแบบว่าขับทางไกลแล้วก็เอาขึ้นหน่อยนะครับจะได้ให้มัน
ใช่
แบบว่าบังลมนะฮะถ้าขับในเมืองก็เอาลงหน่อยก็ได้
แล้วเราก็ล็อก ใช่ครับ
นะสามารถปรับชิวหน้าได้ด้วยนะครับผม
ใช่ครับ
เนี่ยฮะ
ดึงแล้วก็
อ๋อเนี่ยครับผม ก็เป็นลูกเล่นที่แบบว่าอ่าเจ๋งๆแล้วก็เหมือน
ง่ายครับ เจ๋งครับ ไฟหน้าก็เป็นแอล
อเนกประสงค์ดี
อี ดี นะฮะ
แอลอี ดีนะไฟหน้านะครับบอกเลยว่าคันนี้สวยมากเลยสีแดงดำนะครับมีกี่สีครับรุ่นนี้
ไฟหน้า มาดู มีสีสีนะครับ
มีสี่สีให้เลือกเลยนะครับผมโอเค
ระบบเกียร์ ตัวนี้จะเป็นระบบเกียร์ ดี ซี ที นะครับ
ระบบเกียร์เลยนะครับ
ดี ซี ที Dual Clutch Transmission ครับ
ดี ซีทีอ๋อโอเคฮะมันเป็นยังไงฮะ
ครับ มาดู มาดูกันครับ
โอเค เดี๋ยววันนี้รีวิวยาวนิดนึงนะ
ครับ ระบบเกียร์นะครับ เวลาเราสตาร์ทรถแล้วนะครับ
ครับ
เราต้องการที่จะขับไปเราก็ใส่ drive เหมือนรถยนต์นะครับ
อ๋ออ๋อ
สไลด์ไปที่ drive ครับ
ครับผม
ก็จะเป็นการขับขี่ที่นุ่มนวลนะครับ ถ้าเกิดเราชอบความที่สปอร์ตหน่อย
อ๋อ
เราก็จะกดอีกครั้งหนึ่งจะกลายเป็นโหมดสปอร์ต
เป็นโหมดสปอร์ตนั่นเอง
รุ่นนี้จะถูกพัฒนาขึ้นมาโดยที่ในโหมดสปอร์ตจะมีอีก สาม ฟังก์ชัน
ครับ
โดยการกดแช่มันก็จะขึ้นไปทีละ step สาม step ครับ
อื
คือรอบก็สามารถลากได้สูงขึ้นสูงขึ้นครับ
ม อ๋อก็คือพอเป็นสปอร์ตก็จะรอบมันก็จะมาได้เยอะขึ้น
ใช่เพิ่มทีละห้าร้อยรอบ
อ๋อนั่นคือข้อแตกต่าง
ใช่ สามารถลากรอบได้เพิ่มขึ้นทีละห้าร้อยรอบ
อ๋อเออโอเคนะผมว่ารุ่นนี้ถือว่าน่าจะตอบโจทย์
อันนี้ก็จะเป็น paddle shift ครับ
คนขับในเมือง นี่นะฮะ
ครับ สามารถ shift up หรือ down ได้ตามความสัมพันธ์กับความเร็วครับได้ทุกโหมด
อ๋อโอเคฮะ
สามารถปรับมาเป็น auto หรือ manual ได้โดยสะกิดแค่นี้ครับปลายนิ้ว
อ๋อนี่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 มี auto manual ตรงนี้นะฮะ
ใช่ครับ
อ๋อเนี่ยคือข้อจุดเด่นเลยของ
ถ้าปรับเป็นถ้าปรับมาเป็น
รุ่นนี้
manual นะครับ เราจะมันจะไม่สามารถมันจะไม่เปลี่ยนเกียร์ให้เอง เราต้อง shift เอา
อืม อ๋อไอตัวนี้ก็คือเปลี่ยนเกียร์ตรงไหนนะ
นี่ครับ นิ้วชี้ครับ
ตรงนี้นะฮะเปลี่ยนเกียร์ตรงตรงตรงบวกเนี่ยฮะ
นี่ครับบวกนี่ครับ ถ้าลบ
คือเขาจะไม่มีเกียร์ที่เท้านะฮะ
ใช่ครับ
ไม่มีนะฮะเนี่ยฮะก็คือมาปรับที่ที่ตรงนี้
ถ้าลบ change เกียร์อยู่ที่นิ้วโป้งนะครับ
อ๋อก็จะเป็นลักษณะ
ใช่ครับ
เปลี่ยนเกียร์ที่มือนั่นเอง โอเคฮะเดี๋ยว
ตัวนี้ก็เอาสำหรับเปิดเบาะแล้วก็เปิดถังน้ำมันตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเปิดออกมาแล้วก็เติมน้ำมัน
อ๋อแต่พอดีไม่มีกุญแจเนาะก็เลยเปิดไม่ได้
ตัวนี้เวลาเปิดเบาะจะมีไฟใต้เบาะนะครับ แล้วก็มีที่ชาร์จแบตอยู่ด้านใต้ด้วย
อ๋อมีไฟใต้เบาะแล้วก็มีที่ชาร์จแบต
ใช่ครับ
อันนี้มันมีมีที่ใส่หมวกกันน็อกไหมฮะข้างล่าง
สามารถใส่ได้ full face ได้หนึ่งใบครับ
โอ้ใส่หมวกกันน็อกได้หนึ่งใบเต็มๆเลยนะครับคัน
ใช่ครับ
นี้เนี่ยนะฮะ
full face ได้หนึ่งใบครับ
โอเคคือถือว่าอเนกประสงค์มากๆเลยเหมาะสำหรับขับทางไกลก็ได้นะครับ
อันนี้ก็เก๋นะครับ
อันนี้อะไรฮะพี่เก่ง
เป็นพักเท้าหลังครับ
อ๋อพักเท้านะฮะอ๋อพับเก็บได้อย่างงี้ก็เก็บแล้วค่อนข้างที่จะดูแบบว่า
ครับ ใช่
ดี modern นะฮะแบบว่าพับเก็บแล้วมันจะ เนียนไปกับรถเลย
แล้วก็สำหรับคนที่ชอบในแนว adventure นะครับ มันจะมีอุปกรณ์เสริมเป็นพักเท้ายื่นออกมาตรงนี้นะครับ สำหรับให้เราเหยียบ เป็นแนว adventure จะ balance ตัวได้ดีขึ้นครับ
อ๋อนะ
คนเข้าใจว่าต้องมายืนตรงนี้หรือมายืนตรงนี้ไม่ใช่นะครับ
อ๋อ
มันจะมีอุปกรณ์เสริมอยู่ตรงนี้นะครับ
มันจะมี อ๋อมีอุปกรณ์เสริม
ทำให้เราขี่ในแนว adventure ได้สนุกขึ้นครับ
อืมนะครับผมว่ารุ่นนี้ก็เป็นรุ่นหนึ่งที่น่าจะ นิยมนะน่าจะคนซื้อเยอะนะครับเนี่ยดูด้านท้ายมันนะครับ ท่อมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็ทำมาท่อเดิมๆก็สวยแล้วครับผมว่า
เสียงก็เพราะครับ เสียงจะออกมาเป็น
อ๋อ
อ่าเป็นลูกๆ ซึ่งเป็นสไตล์ของเครื่องยนต์ครับ
อ๋อได้เลยฮะเดี๋ยวยังวันไหนว่างๆเดี๋ยวผมไปที่ที่บิ๊กวิงเนาะแล้วก็น่าจะได้ทดลองฟังเสียงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวเครื่องนะครับอันนี้เราก็มาเหมือนมาดูรูปลักษณ์ละกันรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ
ได้ครับ พอดีรถเพิ่งมาถึงครับ
รถเพิ่งมาถึงด้วย
รถเพิ่งมาถึงเลยครับ
นะครับ
ก็สดๆร้อนๆ
โอเค
ใครจะเป็นคนแรกของอุดรคอยติดตามชม
เดี๋ยวรอชมนะว่าใครจะเป็นเจ้าของคันนี้คันแรกนะวันก่อนเขาเพิ่งไปงานเปิดตัวชีวาพันธ์มานะครับก็โหถือว่าแบบ
ครับผม สนุกสนานกัน
สวยด้วยรถก็เท่นะครับผมโอเควันนี้ขอขอบคุณพี่เก่งมากๆครับ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ที่ให้คำแนะนำรถตัวเจ้า X A D V นะ Adventure อะไรประมาณนี้นะครับผมนะเดี๋ยวผมพาชมรอบๆอีกแล้วกันเพราะมีหลายรุ่นมากๆเลยวันนี้นะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นรุ่นอ่า เอ็น ซี เจ็ดห้าศูนย์ นะครับผมนะฮะแล้วก็เป็น Africa Twin นะครับก็เป็น Cross Tourer นะครับผมนะที่เอามาโชว์กันนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของโปรโมชั่นนะครับเนี่ยฮะ มี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผมผ่อนเพียงแค่ สี่พัน บาทเท่านั้นเอง นะฮะอันนี้ก็จะเป็นอ่าบูธของ Honda Nat BigWing เขานะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมไม่ได้รีวิวเจาะจงเป็นคันนะเพราะส่วนใหญ่ก็จะได้รีวิวกันไป หลายๆคลิปแล้วก็คือพาชมว่าในงานมีรถอะไรบ้างนะครับผมโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ